นะฮะนะครับทักทายสวัสดีด้วยจากคุณโสดนะครับคุณตุ๊กไรโหดทักทายสวัสดีด้วยจากจากนันยนาพาเราคุณสุบันบอกว่าทักทายคุณสดนะครับคุณวันเพ็ญแน่นาเรามาตาโลกเฮฮาคืนเคงเป็นกันเองดีนะครับเนาะให้กำลังแรงใจเราบ่พาไปกินดอกไม้นันยนาหันแล้วจะพาไปเล่นตลกนะครับ ทักทายสวัสดีง่ายขึ้นนะท่านเพิ่นว่าแมนเวลาหามันจะง่ายขึ้นครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่นอ่านบ่ได้นะครับเนาะผมกับพยายามเปย์อยู่ที่บางคำบางตัวก็อ่านยากครับผมนะครับเนาะบ่ต้องรอให้เพิ่นแจ้งเตือนดอกครับผมทักทายเด้อจ้ะอันนี้ก็คุณมารีราชเพิ่นก็เป็นคนและยะโสเด้อจ้ะเพิ่นว่านะครับเนาะยะโสเราครับผมอ่าให้กำลังแรงใจครับนี่เราก็มีอยู่นะครับเนาะปะเฮาไปเอาหน่อไม้ไปขายเว้ยมาเอาเขมียหลายโพดหน่อไม้นะครับเนาะบ่อยากครับผม <laughs> ไปเปลี่ยนซื้อก่อนโอ้ยจะมันเฝ้าคอยหยอกเจ้าซื้อหยอกซื้อเจ้าถือสันติครับผมพี่ส้มเฮ็ดดาวเฮียกันนะครับเนาะทักทายคุณวันเพ็ญด้วยจากจากคุณชุติกรนะครับคุณชุติคุณนิดาทักทายสวัสดีด้วยจ้าจากคุณพะเยาครับผม อ่าพร ทักทายคุณจุ๊บแจกครับผม จุ๊บแจกก็เปิดบ้านอยู่ประมาณสามโมงนะครับเนาะสามโมงสองโมงบ่ายสองบ่ายสามแล้วประมาณนี้แหละครับผมจะชนกันอยู่สองสามหลังนะครับเนาะคุณพะเยาคุณนิดานะครับเนาะอ้าวจะเฝ้าไปไหนจ้าคุณวี หน่อย เฝ้าให้เจ้าไปพักผ่อนแล้ว <laughs> เข้ากันเราครับผมให้กำลังแรงใจครับนี่เราก็มีอยู่นะครับเนาะปะเฮาไปเอาหน่อไม้ไปขายเว้ยมาเอาเขมียหลายโพดหน่อไม้นะครับเนาะบ่อยากครับผมที่รัฐครับผมคุณตุ๊กก็บอกว่าทักทายสวัสดีคุณพะเยาเด้อครับเด้อบ้านคุณพะเยามวนเด้อครับเด้อไปเล่นเลยครับผมทักทายให้กำลังแรงใจคุณพะเยาช่วงนี้คุณลูกค้าบ่เขาลั่นดอกเรากินไปแล้ว <laughs> ไปบ้านคุณตุ๊กคุณตุ๊กกินส้มตำอยู่เดี๋ยวนี้นะครับเนาะผมมีขนมจีนบ่ครับผมเออว่าจะไหนก็ครับผมคุณเด้อครับถ่ายทอดสดจากอุดรธานีนะครับเนาะแปดสิบแปด อย่างเนาะกี่สังวานข่อยนี่เนาะว่าจังไหนเนาะครับเนาะข่อยก็บ่เห็นแล้วครับเนาะแปดสิบแปดแต่ขั้นตอนการลงมือเฮ็ดก้อนลูกเอ่อเอ่อบัวลอยเพิ่นนะครับเนาะเสร็จสับเรียบร้อยจน พุ่นละลงตักใส่ถ้วยพุ่นละฮะแซ่บครับผมสอนสวัสดีจ้าน้องลี่นะครับเนาะฝนมาแล้วโอ้ยเกสังวานย่านฝนโอ้ยเนาะฝนหน่อยซื้อกระทำทายย่านอะไรคือเช้านี้ข่อยทำความสะอาดนี่แหละปื๊ดแปดอาดลาดครับผม <laughs> มันไปเลยเด้มันไปเลยเด้กล้องก็เอาให้เบิ้งซะสักตัวมาแต่กวงแต่ไก่ครับมาเพิ่มพลังบวกมาเป็นกำลังแรงใจให้ตรงนี้แล้วมาขอบคุณหลายๆครับเนาะที่สามสิบห้าบาทยังดีก็บ่ได้ <laughs> เนาะทักเด้อพี่นิดาคนสวยสันพันมานะครับจากเกสังวานนะครับเนาะคุณสุบรรณทักทายเด้อจากจากคุณชุติกรนะครับเนาะคุณชุติกรทักทายเด้อจากคุณพี่เพชรจ้าสันไปครับผมมาผมขอบคุณหลายๆครับผมคุณตุกนะครับเนาะไปเที่ยวคนมักหลอกครับผม อ่ามันเย่ยังไม่รู้รสชาติการคุยผู้เดียวเลยนะครับทักทายสวัสดีนะจ๊ะคุณวันเพ็ญทักทายคุณเพ็ญศรีบแมนคุณอนุสรณ์ทักทายเห็นรถ คอมเมนต์ขอยอ่านเลยเดี๋ยวจะชิว่าข่อยบ่อ่าน <laughs> หยอกหยอกครับมันหยอกผมมาผมก็หยอกคนคืนคือกันนั่นแหละครับผมคุณนิดาทักทายสวัสดีครับผมบ่เป็นยังบ่เป็นยังทักทายได้จากคุณน้ำคุณบรรทมจากจากคุณนิดาครับผมคุณย้ายมากินไปดูคลิปคอยที่ที่สวนลำไยสันเป็นวาแล้วกันว่าม่วนหลายสันยาวๆขอบคุณหลายครับได้จากนาทีแล้วครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมให้กำลังแรงใจกันสี่สิบแปดนาทีผมขอลงนะครับเนาะ เพื่อนๆเพิ่นมาหลาย เห็นอกเห็นใจเพื่อนๆก็ต้องจำเมื่อยผมไปอยู่โดดดอกที่ก่อนทักทายคุณนายนานะครับน้องทักทายมาดามด้วยเจสังวานนะครับน้องสวัสดีด้วยเจสังวานจากคุณพเยานะครับคุณสุบันบอกว่าทักทายคุณอวยพรครับผมคุณอวยพรก็บอกว่าทักทายมายืนนี่แหละครับผม ผมพยายามปลุกชีพคลิปเก่าๆให้มันตื่นขึ้นมาครับผมตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้คนได้พบพ้อให้ผู้คนได้จ้าเพิ่นว่าคุณนิดาทักทายเด้อจากจากนายนาผาเรานะครับน้องสาวอุบลนะครับเนาะนายนาผาเราไปเบิ่งแล้วเด้อจ้าเพิ่นว่านะครับเนาะไข่มดแดงขาว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะคุณนิดาเพราะว่าเพิ่นมักเลาะครับผมเอ่ออ่าอีกคนนึงนะครับเนาะเป็นที่ที่คุณมีคุณภาพอีกคนนึงครับจากทุกไรโหดครับมักเลาะครับผมคุณสุบันทักทายยาผมเจ็บจริงครับผม <laughs> ไปก็อดหัวขวนบ่ได้ดอกครับผมก็ให้กำลังแรงใจกันครับสุดยอดอีหลีครับสมเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับเนาะสำหรับแม่นายอวยพรนะท่านเพิ่นมาครับทักทายสวัสดีด้วยจ้าน้อง พัชชาน้องกับน้องน้องพัดหรือน้องพัชชานะครับผมทักทายสวัสดีด้วยครับคุณอ่าแต่ก็คิดว่าเกี่ยวก้อยทุกคนแล้วเด้อล่ะท่านเพิ่นมาแล้วครับเนาะอ้าวครับผมตกล้นมองใดก็บอกเด้อสันคุณจุรีก่อนว่าครับผมใช้ฝนตกหรือยังจ้าน้องท่านเพิ่นมาแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆหรือยังครับเพื่อนท่านเดี๋ยวเปียกได้จ้าเพิ่นมาแดดฮ้อนฮ้อนจนมาฮอดในไล่มือแรกตอนแรกนะครับผมน้องมาได้ก่อนคุณสุภัตตานะครับน่าจะอยู่อำเภอใดบุผมบ่ฮู้ที่รู้ๆเพิ่นก็อยู่บุรีรัมย์ทางนั้นเพิ่นละครับผมทักทายสวัสดีด้วยจ้าเพิ่นมาทักทายสวัสดีน้องๆพัชชาก็ได้นะคนผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วหรือยังจ้าว่าซั่นเพิ่นมานะครับเนาะครับผมผมผ่านกฎผ่านเกณฑ์เบิดทุกอย่างแล้วครับผมยังบ่ได้สั่งเพิ่นบอกว่าการเปิดค่าที่การมองเห็นเปิดค่าการเข้าถึงที่ดีที่สุดเปิดตากว้างๆมาซั่นเพิ่น เปิดก็เป็นนางเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะเอาว่าคนผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วหรือยังจ้าว่าซั่นเพิ่นมานะครับเนาะครับผมผมผ่านกฎผ่านเกณฑ์เบิดทุกอย่างแล้วครับผมยังบ่ได้สั่งเลยนะครับเมื่อกี้เห็นดวงแก้วตามาอ่าเห็นผมลาแล้วเพิ่นเลยหนีละนะครับเนาะคุณพัชชา พิชานิดากระซิบลงไปหลังบ้านปั๊บเนาะครับเนาะค่าการเข้าถึงต่างดรอปลงทันทีนะครับเนาะรู้สึกว่ามันหยุดอิงติ้งครับผมก็เลยว่าเออติดแล้วไปลบออกนาพาเราครับผมตรงนั้นนะครับเนาะให้กำลังแรงใจครับผมเราทุ่มเทเต็มที่เฮาก็ทุ่มเทกันนะครับเนาะแต่เฮาบ่กล้าโดดเดี่ยวอะไรลงมาจากต้นไม้มันสูงเนาะเดี๋ยวครับผม มาเพิ่มพลังบวกให้เพื่อนๆด้วยจ้าเพื่อนมานะครับเนาะทักทายสวัสดีคุณพเยาด้วยจ้าสวัสดีครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีคุณวัชรีด้วยจ้าจ้ามื้อนี้ให้หัวใจมูบ่ได้นะครับต้องหัวใจข่อยบ่ลอย <laughs> หัวใจข่อยบ่ลอย <laughs> เพราะว่ามันบ่แม่นเครื่องนั้นนะครับทักทายสวัสดีด้วยจ้าอันถ่ายเครื่องนั้นมันจะเป็นขึ้นคาดคาดดำนะครับต้องทักทายสวัสดีด้วยจ้าแม่บัวไข่จากคุณละอองนะครับเนาะกทักทายสวัสดีคุณพะเยาทักทายคุณตุ๊กครับผมนะครับน้องคุณสังวานทักทายเด้อจากคุณพะเยาครับผมมือเสานี่ก็เป็นดาครับผมคุณพะเยาสวัสดีนะจ้าสวัสดีคุณพะเยาจ้าจากคุณยายมักกินครับผมเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ครับกินน้ำกันได้ครับเด้อมาส่งกำลังแรงใจนะครับเป็นบ้านคุณพะเยานะครับมาเล่นไปเล่นมาเพิ่นก็ลักหนีปากข่อย <laughs> ผมครับข่อยก็เผลอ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 ไปเฮ็ดน้ำอื่นนะครับเนาะไปแล้วบอกอยู่ล่ะ <laughs> มีทรงมีมีอ้างอีกนิดนึงนะครับเนาะโอ้เจ๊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 โอเคครับผมอ้างก็อ้าง <laughs> เบิ่งของข่อยข่อยเจ้าเบิ่งมีทรงมีมีอ้างอีกนิดนึงนะครับเนาะโอ้เจ๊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 โอเคครับผมอ้างก็อ้าง <laughs> เบิ่งของข่อยข่อยเจ้าเบิ่งแล้วผมก็แปลบ่ได้ผมก็บอกผมไม่เด้อครับครับเข้าไปเข้าไปเปลี่ยนชื่อก่อนสัญญาเข้าไป <laughs> คุยกันก่อนเปลี่ยนย้ำเด็กก็ได้ดอกเฮ้ยจะเป็นสีฟ้าหลายเนาะครับเนาะขอบคุณหลายช่วงมามาให้กำลังแรงใจกันอยู่นี่แล้วครับผมเป็นกำลังแรงใจให้เราไปบ้านเพิ่นโมใครมีคลิปสัตว์เด้มีแต่คลิปยาวเด้บ้านคุณสุภตามันลงคลิปยาว <laughs> ภาพนี่ก็หายากเด้เพิ่นสุบันกินให้อร่อยนะคะท่านครับผม จองหน้าจอโทรศัพท์แต่เช้าบ่ได้พักเลยจ้าอ๋อครับผมบ่เป็นหยังครับผม เพราะว่าเพิ่นมักเลาะครับผมอ่าอ่าอีกคนหนึ่งนะครับเนาะเป็นที่ที่คุณมีคุณภาพอีกคนหนึ่งครับจากทุกไรโหดครับมักเลาะครับผมคุณสุบันหากขายยาโอเคสั่งบานนะครับเนาะแปดสิบแปดเหรียญเดือนนี้สนุกก็ยังดีตัวเด็กแปดสิบแปด <laughs> เย่โอเคเอาซะมันละเออไว้รอเดือนหน้าเอาที่เดียวสองเดือนคนคอยเห็นคอยเจ็ดสองด้วยแล้ว <laughs> เจียวสองหางเจ็ดสองเอาผมใหม่สวยๆด้วยจากคุณพิพัฒน์มานะครับน่ารักไสวัสดีด้วยจากคุณพยาวจากพี่เฮ้ยแวะสันเป็นมานะครับเนาะแวะครับแวะค่าเปิดค่าการเข้าถึงเปิดค่าการมองเห็นเปิดค่าการดวงตาให้กับเฮานะครับเนาะอืมก็แวะไปอีกซ่องไปนะครับต้องทำลงไปทำไปเรื่อยๆครับผมห้องไล่สดอยู่ทางไหนเนาะว่าสันเป็นมานะครับห้องไล่สดนี่อยู่ทางอุดรธานีนะครับเด้ออยู่ทางนะครับคุณนายนาพาเราทักทายเด้อจ้า พักอีกก็ได้ <laughs> แสดงว่า แสดงว่าฝืนใจนิดนึงเนาะ <laughs> พักอีกก็ได้สนุกนานนะครับเนาะสวัสดีนะมีโอกาสได้มาพูดมาคุยน้ำเฮาได้โดนอยู่ดอกลูกค้าบ่เข้าร้านเพิ่นช่วงบ่ายๆครับผม <laughs> จะเป็นช่วงเย็นๆเด้อลูกค้าเข้าบ้านหลายเนาะครับเนาะช่วงเช้าก็เข้าหลายทักทายได้จากสวัสดีทักทายได้จากเพิ่นว่าครับมีงานสีขาวเด้อจ้าครับผมรู้อยู่ครับผมสีขาวก็ไม่ได้ไปเฝ้าบดมือหรอกนะทักทายเด้อจากวริกาขนมไทยทักทายเด้อจากจากคุณกิฟครับผมทักทายเด้อจาก <laughs> เอออยู่ครับผมอ่าเปลี่ยนอยู่สันเพิ่นอ่านชื่อเขาบ่ออกเพิ่นก็เลยไปบ่ฮอดนะครับเนาะไปย้ำได้กับคุณพี่ภาษาอังกฤษที่เราของผม สี่พันหกร้อย ครับผมตอนนั้นนะครับเนาะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้นะสองหมื่นกว่าผมยังอยู่ สี่พัน กว่า ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่าอุบลนะว่าไปครับผมพูดอุบลมาสวัสดีนะจ้าฮักกำลังกำลังในใจพี่อ้อยคอยมาครับผมทักทายเด้อคุณแม่แดงศิริลักษณ์ยังอยู่บ่งเก่าอยู่คอมเมนต์ขวัญนะครับต้องขอบคุณครับผมสวัสดีนะจ้าแดนางจากยายตุก <laughs> ยายตุก <laughs> งอนข่อยเหลือเนาะเดี๋ยวคุณตุกข่อยกันในห้องเรายายนะครับเนาะเว้าเล่นซิเด้อ <laughs> มาเล่นของเจ้าหลายปานนั่น อ้อมกบเจ้าเมียเฮ้ยข่อยเบิ่งเป็นคนเล่น สามจุดเจ็ดพะนะมาคักแท้เออเดี๋ยวมื้อหน้าข่อย <laughs> เพิ่นห้ามกินเผ็ดบ่ได้ห้ามกินซาได้กินได้อยู่แม่นายนาพาเราครับคุณสุบันทักทายได้จากแม่นายนานะครับต้องทักทายสวัสดีได้จ้าสวัสดีได้จ้ายายนางทักทายสวัสดีอนุสรณ์นะครับคุณแม่บรรทมก็ทักทายคุณนายนานะครับน่าจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกผิดครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมเอาน้องลีได้จ้าคุณเพ็ญศรีทักทายได้จ้าสวัสดีจากคุณเพ็ญศรีว่าสันเพิ่นมานะครับน้องทักทายกันครับข่อยก็งึดจะโบนัสข่อยเด้อครับให้ผมมันดีดีครับโบนัสนะครับเนาะ ผมเจ็บจริงครับผม <laughs> ไปก็อดหัวขวนบ่ได้ดอกครับผมก็ให้กำลังแรงใจกันครับสุดยอดเลยครับสมเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับเนาะสำหรับแม่นายครับบ่ฮอดชั่วโมงดอกครับผมมื้อนี้นะครับเนาะกะบ่เป็นหยังครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับน้องพี่น้องของหลายๆครับส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อจากเฮงๆปังๆจากเป็นสีนะครับเนาะคุณพี่พะเยาขอกระทักทายสวัสดีคุณตุ๊กครับผม ทักทายเด้อจากตุ๊กไรโหดนะครับเนาะตุ๊กไรโหดกินบ่ได้จ้าหมอห้ามมาซั่นพี่วีเพิ่นมามาให้กำลังแรงใจนะครับน้องคุณมณีรัตน์ทักทายสวัสดีเด้อจ้านะครับนอกจากคุณพะเยานะครับน้องคุณละอองทักทายสวัสดีครับผมนะทักทายมาส่งกำลังแรงใจขอบคุณคุณตัวครับผมสวัสดีนะจ้าเพิ่นมาครับผมเรานะครับหมอห้ามกินเผ็ดแต่หมอก็ได้ห้ามกินน้ำชา <laughs> จัดไปครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณชุลีก่อนนะคะสวัสดีได้จะกอดเหมือนกันละจ้าอ่านพอทัน อ่ะ คุณสุบัน เปียกทั้งตัวและหัวใจ <laughs> วริกาว่าเปียกละเอออยากอุบลนะว่าไปครับผมพูดอุบลมาสวัสดีนะจ้าฮักกำลังให้กำลังใจพี่อ้อยคอยมาครับผมทักทายเด้อคุณแม่แดงศิริลักษณ์ยังอยู่บ่งเก่าอยู่คอมเมนต์